อ่าเขาขอต้อนรับนะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมครับยักษ์เขียวกับเสียวพ่ายครับแข่งเป็นคู่ที่สองครับเป็นแมตช์สุดท้ายครับเป็นแมตช์ที่เจ็ดนะฮะ
เมืองทองหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ทีมมาแรกๆนี้ยักษ์เขียวนี่ต้องบอกว่ามีลุ้นนะฮะหลังๆนี้ดูแผ่วๆครับ นะผู้เล่นก็ต้องบอกว่าขาดขาดให้หายครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ ทำให้การยืนระยะต้องบอกว่า ผลลุ้นไปครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ ที่ได้ลุ้นก็คือคู่ที่สามของวันนี้ฮะเป็นทางด้านของมีตติ้งนะจะเจอกับทางด้านของแสงสปอร์ตคลับครับต้องบอกว่าแมตช์ไฮไลท์อยู่ที่คู่ที่สามครับเป็นการชิงแชมป์เลยนะฮะ เงื่อนไขของทางด้านของแสงสปอร์ตคลับนี่คือต้องชนะอย่างเดียวครับถึงจะได้แชมป์นะฮะทางด้านของมีตติ้งนี่ ถ้าเสมอก็ยังได้แชมป์นะฮะแต่ว่าต้อง มาดูว่ามีตติ้งจะเล่นยังไงครับวันนี้ครับเจอกับทางด้านของแสงสปอร์ตคลับครับ ก่อนถึงคู่ที่สามมาดูคู่นี้ครับคู่ที่สองครับเป็นยักษ์เขียวนะเจอกับทางด้านของเสียวพ่ายครับช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าเสียวพ่ายนี่ต้องบอกว่าฟอร์มดีดีวันดีขึ้นครับขึ้นมาดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ ยักษ์เขียวเนี่ยก็ยังเป็น สไตล์บอลข้อตามช่องครับไม่ค่อยเซตนะฮะทางด้านของยักษ์เขียวเดี๋ยวแล้วตรงกลางวันนี้ยังเป็นทางด้านของเจ้าเก่งเหมือนเดิมนะฮะ เป็นนักเตะต้องบอกว่าเล่นได้เก่งสมชื่อนะฮะมาดูแบบนี้ครับเจอกับทางด้านของเสียวพ่ายครับเสียวพ่ายต้องว่าเป็นการผสมผสานครับดาวรุ่งนะฮะผสมกับตัวเก๋าเกมนะฮะ จ่ายยัดมาเก่งตัดได้ครับแต่แต่ลงไม่ผ่านครับเสียวพ่าย หาบอลขึ้นมาเองครับไหลไปด้านซ้ายครับ ท็อป ยิงทักทายเลยครับ หลุดกรอบออกไปครับ ขอสั้นขึ้นมาครับยักษ์เขียวครับหนึ่งแบ็คฝั่งซ้ายครับเป็นทางด้านของเอ็มนะฮะ คืนมาครับวันนี้ครับได้ทางด้านของเอกครับมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟให้ครับ ให้เห็นทางด้านของเบสครับ เตะมุมครับทางด้านของเน่งครับ เจ้าของวงไวรัสเซเว่นครับโป่งลูกนี้แม่ยังเซฟไม่ได้ครับ เป็นทางด้านของเอกครับโป่งครับ แม่ผู้รักษาประตูของเสี่ยวพ่ายต้องว่า คนนี้ครับต้องว่าเหนียวนะฮะ ด้านขวาเน่ง พาขึ้นมาครับจ่ายมาโน้ตให้เอฟครับศูนย์หน้าจากอิตาลีครับเอฟ ครองบอลอยู่ครับ พลิกหนีมาสวยถึงสลังเปิดยัดมา มาที่สองสองครับเอ็มเก็บลง อย่างของบอลครับเล่นสั้นๆมาโน้ตแตะหนีมาจังหวะสุดท้ายครับผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมนะฮะของยักษ์เขียวครับ
ผัดไทยเส้นเรื่องครับเรียนเชิญนะ ขอโทษเลยเชิญ
เอ็มชิปเสาสองจะให้เอกลูกนี้แม่ทางด้านของท็อปครับสกัดไม่ดีครับแต่เตะมุมครับ คราวนี้ย้ายไปเตะบนทางด้านขวาครับของยักษ์เขียวครับ เน่งฮะ
เชิญนะเชิญนะไทยเชิญครับเรียนเชิญนะ
โด่งไว้นะเซเว่นนะฮะ เปิดมาเสาสองเอ็มแม่เอ็มกับเอกครับไปกักกันครับ แม่บอล ปล่อยมาตรงกลางครับ เสียทุ่มให้กับเสียวพ่อเสียวพ่ายครับ เปิดโด่งไม่ไม่ไปครับ ศูนย์หน้าวันนี้ครับของเสียวพ่ายยังเป็นทางด้านของเจ้าเบนนะ ยืนเล่าตะข่ายอีกครั้งครับ เจ้าเบนนี่ต้องว่าเป็นนักเตะที่ยิงได้ทุกแมตช์เลยนะฮะ ขอสั้นขึ้นมาครับอยู่ที่เก่งครับ เอ็ม สั้นๆมาครับเก่งครับตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เอก เก่งปล่อยให้เอ็มครับเสียวไผ่ครับเพนซิ่งเร็วครับจะแก้ยังไงครับเอ็มซ้ายตัวบังโดนลุมสองคืนมาที่เอก แม่เสียวไผ่ลงไปประกบติดครับคืนมาที่กล้องครับ แม่ยังนิ่งครับเปิดข้าวฟาก โน้ตเก็บลงไหลมาเอฟ พยายามจะเข้าขาฝังกันอยู่แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเอฟครับเก็บได้ครับโอ้โห
ขอเชิญครับนะวอร์มอย่าให้เราออกนอกสนามนะไม่เหลือแล้วนะครับคนตกหมดแล้วจริง
แม่มีโอกาสยิง ยังซัดไม่ตรงครับทางด้านของเอฟครับ แม่แมตช์ที่แล้วต้องบอกว่ายิงสองประตูมาครับทางด้านของเอฟครับ แบบนี้ก็ยังยิงไม่ได้ครับยังยิงสักครู่ยังไม่ตรงกรอบครับเปิดยาวลูกนี้ก็ยังออกข้างไปก่อนนะ ถึงมาที่เก่งครับ อย่างคลองบอลนะเป็นตัว holding บอลนะฮะให้กับทางด้านของ ยักษ์เขียว เก่งหนึ่งสองมาโน้ต ไหลสั้นๆครับเน่ง แทงให้โน้ตจะเปิดจังหวะเดียวแต่ยังไม่ผ่านกองหลังครับ อย่างไรเตะมุมครับของยักษ์เขียว เน่งครับมองด้านในครับข้างหน้ามีเอ็มเปิดมาจะให้เอกลูกนี้สกัดทิ้งออกมา โน้ตขึ้นตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่กล้องครับ มาให้เอ็มครับ เอ็มจ่ายไม่ดีครับเสียให้แต่ได้เปิดมาไม่ผ่านเอ็มครับเอ็มแหมยังแก้ตัวไม่ได้ครับตัดมาให้โน้ตโน้ตไหลให้เน่ง เน่งมองข้างหน้าครับปาบอลขึ้นไปเองจ่ายมาตรงกลางไม่ผ่านครับแต่เอ็มนี่พยายามจะแย่งครับยังครองบอลไว้ได้ดีครับ เปิดฉลับยังเก็บได้ครับเสียวพ่าย ไหลมาด้านขวาครับ ยังไม่เปิดนะฮะพยายามหาช่องครับก็สั้นมา ขนานเส้นมาให้เบสเปิดจังหวะเดียวแม่ย้อนหลังไปนิดเดียวตัดได้ครับยักษ์เขียว
โอเคฮะขอเรียนเชิญไทยเส้นเงียบลงสนามครับ นะฮะ เดี๋ยวต้องแข่งแล้วครับไทยเส้นเงียบครับรีบนิดหนึ่งฮะ
เก่งครับ
พีอาร์ครับพีอาร์ครับเชิญครับ
บอลสั้นๆครับเน่ง เก่งไหลให้เอ็ม เอ็มเอฟเก่ง ลูกนี้ปั๊มได้ครับ เบนจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านเอกครับ เก่งเก็บได้อีกที จะให้โน้ต ไม่ไม่ผ่านครับเสียวไพ่ จับลูกนี้ดึงหลอกแม่สุดท้ายครับยังเก็บได้ครับเอก เน่ง ไหลให้โน้ตจะใช้ความเร็ว speed มาเปิดลูกนี้ฉลาดครับยังได้เป็นเตะบอลครับของยักษ์เขียวครับแม่โน้ตต้องบอกว่า มีความเร็วครับจี๊ดจ้าเลยฮะในแดนหน้าครับ
เอาครับอโศธรนะชนะเท่าไหร่ เท่าไหร่
เป็นคู่หน้ายืนคู่กับทางด้านของเอฟใช่ไหม
เราปรับแพ้นะครับศูนย์ประตูต่อสามนะครับ
ในเกมของยักษ์เขียวเตะมุมฮะทางด้านของเน่งครับ เปิดมาถึงเอ็มครับ โยกหลอกครับ เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวพ่ายก็ถึงบอลเลยครับจิ้มทิ้งออกไปฮะ สุ่มเร็วมาครับ เอฟ เอ็ม ปั๊มลูกนี้
ดีไลท์ครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทอโศธรทำร้อย
ได้ทุ่มครับ ต้องบอกเพื่อนมาเอาเลยนะ ต้องบอกว่าการคุมพื้นที่ของเสียวพ่ายถือว่าทำได้ดีครับหนึ่งสองไม่ผ่านครับเก่งยังเก็บได้ครับคืนมาตั้งที่เอกครับ โน้ต มองจ่ายทะลุช่องแต่เพื่อนไม่ไปครับ เอ็มที่ไม่ได้วิ่งครับ
โทมัสโคโน่วันนี้มาเสื้อไหนแล้วบอลลิงบอลลิง
เร็วๆมาด้านขวาครับเสียวพ่าย
เบอร์สองเรื่องนี้
กระชากขึ้นไปเองครับ
เมื่อวานนี้เพื่อนท่านไปช่วยเชียร์เล่นซัมเมอร์
มันแน่นครับตั้งกันใหม่ครับ
วันนี้มาเตะกันเองนะ
เบน เข้าซ้ายยิงเก็บได้ครับข้างหน้าใช้ตัวบังจะพลิกหาเหลี่ยมยิงแม่ตวัดยิงลูกนี้ครับเสียจังหวะไปครับยิงก็ไม่ตรงกรอบนะฮะ
เชิญครับเชิญครับทำการแข่งขันครับ
ยังทำอะไรกันไม่ได้นะฮะสกอร์ตอนนี้ยังเป็นศูนย์ประตูศูนย์อยู่นะ และจะมีการเปลี่ยนตัวทางด้านของยักษ์เขียวครับ เป็นทางด้านของโตโต้นะฮะจะลงไปแทนโน้ตครับ โตโต้นี่ต้องว่าเป็นเจ้าของผ้าห่มนะฮะ ผ้าห่มโตโต้ครับ ไหลลอยต่อครับ พอเต็มผืนนะหลับเต็มตื่นครับด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้นี่นะคนนี้ ลงไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะฮะ เอ็มนะพลิกมาเก่งไหลให้โตโต้ครับโตโต้จ่ายยัดมาแม่บอลมันติดไซด์ครับติดศัตรูมา เก็บได้แทงทะลุแม่จะให้เบนไม่ผ่านโตโต้ครับสกัดออกข้างไป
โอเคครับต้องเล่นตัวจริงครับ ท่านเล่นตัวจริงครับต้องหาตัวสนามมาก่อนครับ
อย่างได้ทุ่มครับ เตะมุมครับของ เสียวพ่ายครับ
เชิญนะที่สองทีมว่าเจ้าของสนามนะเชิญนะ
พยายามจะยัดเสาแรกครับ
สรุปว่าอาเชทอนแพ้ซีไลท์ไปนะครับศูนย์ประตูต่อสองนะฮะกูปรับแพ้มึงเนี่ยงั้นกูเล่นกับกูเอง
สองสอง สอง
กูบอกให้ปล่อยแต่กูให้สองลังไอ้เหี้ยแล้วเข้าไปก็ไปโดนเขายำเป็นไงอ่ะ
เก็บทีมมึงแล้วใช่ป่ะ เก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะ ไอ้ทีมมึงอ่ะ ทีมนู้นอ่ะ
หนุนมาครับที่แบนครับตัดเข้าได้ไม่ผ่านแล้วจะเก็บได้ครับ คืนตั้งกันใหม่ครับทางด้านของเสียวพ่ายครับ เสียวพ่ายต้องบอกว่าเอาสู่ทางก็ถือว่าทำได้ดีไม่เป็นรองของไม่เป็นรองยักษ์เขียว
เชิญนะเชิญนะเจ้าของสนามนะเชิญนะ
แล้วจ่ายไม่ดีครับเอฟตัดได้รอเพื่อขึ้นเติมเอ็ม คืนมาเก่งเล่นมาให้โตโต้ครับ เก่งมาที่เอ็มครับ ด้านขวาครับเน่ง ต่างป้อมยัดมาไม่ผ่านครับเอฟใช้ตัวบังแหมสกัดขึ้นมาครับเอกถึงบอลครับบ่งมาที่โตโต้ หนีมาสวยครับเอ็มจะได้ลมยังครองบอลครับเอ็มคืนมาที่เก่งครับ
เชิญนะเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะเข้าสู่การแข่งขันไทยเตะลีกประจำปีแห่งนี้ครับชติกาในเสื้อสีดำกางเกงดำถุงเท้าดำครับ
นี่ โยกหลอกครับคลองบอลครับสั้นๆให้เอ็มครับทะลุช่องมา โตโต้เก็บบอลลงไม่ดีครับ
พบกับ SEVENSOC ค้อเหล็กครับในเสื้อส้มกางเกงดำถุงเท้าดำครับนำโดยอาร์ตเหลี่ยมครับ ตอนนี้นะสำหรับนักกีฬาท่านไหนหรือว่าทีมไหนต้องการทำเสื้อบอลนะฮะทำเสื้อบอลตัดเสื้อบอลใหม่เนี่ย บางทีไม่จำเป็นต้องไปถึงสนาม
ส่งมาครับเก่งมาให้ที่โตโต้
แล้วนะ สนามแอเรียหกสิบเก้านะตรงซอยประสามนะ
จับได้ครับเสียวพ่าย
อยู่ในเอ้ยเพชรเกษมหกเก้านะครับ ก็มี
ขอคืนครับ
ร้านของน้องเบิร์ดนะไปเปิดอยู่ก็
แทงมาด้านซ้ายครับ
ติดต่อดูได้นะครับ
เสียบอลเอ็ม เอฟ
เอาทำเสื้อบอลนะ
จะดีดไปที่เก่งไม่ผ่านครับเสียวพ่ายตัดได้ครับจะสวนเร็วจ่ายทะลุช่องขึ้นมา
สีสันสวยสดงดงาม ออกแบบเองนะออกแบบเองครับ
เปิดมาที่ช่องสองแบงจับหนึ่งจังหวะพลิกหาเหลี่ยมยิงยังไม่ได้ครับเปิดมายังติดครับปั๊มลูกนี้เคลียร์ทิ้งขึ้นมา
อยู่ไหน ไม่อยู่ไหน มีพลาสติกใช่ไหมฮะ
แต่ได้ฟาวครับเสียวพ่ายครับ
มีนะครับมีนะฮะ
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวทางด้านของเสียวพ่ายครับ เรียกเพื่อนได้เลยฮะ
ก็ไปดูได้นะ
เบอร์ไหนครับ
มีเสื้อมากมายหลายรุ่นนะ
เป็นทางด้านของเบนซ์ครับจะแทนทางด้านของเบนซ์นะฮะ
ติดต่อกันที่สนามแอเรียหกสิบเก้านะครับอยู่ตรง
ถ้าเปลี่ยนตามตำแหน่งก็ลงไปเป็นศูนย์หน้านะ
ซอยพระพรหมนะฮะใหญ่ๆในร่มไปดูกันนะครับ
ฟรีคิกครับของเสียวพ่ายครับ ต้องบอกว่าระยะแบบนี้ต้องบอกว่าได้ลุ้นนะฮะ
เดี๋ยวชื่อร้านนี่ยังไม่แน่นอนเดี๋ยวถ้าได้ไปที่
จะยิงหรือจะมีลูกสูงก็วิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหแม่ทางด้านของกล้องครับปัดข้ามคานออกไปครับยังไม่เสียประตูทางด้านของยักษ์เขียว
ถูกนะครับ มาครับ
ได้เตะมุมครับของเสียวพ่ายครับ
น้ำแพ็คหนึ่งครับทางด้านไทย น้ำขวดหนึ่งครับไทยเส้งหวด
เปิดยัดมาแค่แรงเกินไปครับ พยายามจะวางบอลมาที่เสาสองนะครับ
โชติกาน้ำด้วยนะครับ
ตื่นมาตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เอกครับ เน่งมาพลิกไปไม่ได้ครับ
โชติกาเอาน้ำด้วยไหมครับ
เอฟถึงบอล ลูกนี้ครับไม่ได้เป็นบอลทุ่มนะของยักษ์เขียวครับ
เฮ้ยกูอยู่วงการนี้ไม่ได้เอาไงเนี่ยสรุปเอาไง สิบสอง เอามาอีกสิบเอ็ดขวด
อ่าแล้วตัดได้ครับเสียวพ่าย
คิดไปขวดละยี่สิบ
รอเพื่อนขึ้นเติม
มอบ
แทงทะลุมาท็อปจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายจากสามตับสองไม่ได้ครับโอ้โหแม่ยิงโดนตัวพระตรงตัวพระสาประตูครับ ไม่ได้ประตูครับสามกับสองของเสียวพ่ายครับแม่ยักษ์เขียวครับ เสร็จขึ้นมาครับอยู่ที่ เอฟครับไหลให้เน่งครับขึ้นมาตั้งที่เก่งครับเก่งนี่จะเป็นตัวพักบอลในแดนกลางนะ บอลมาแข้งปัญหาครับจ่ายให้เอฟ จะแหวก คืนมาเก่งถึงบอลลูกนี้แม่พยายามจะยิงครับยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับแม่อาศัยความเร็วครับขโมยบอลมายิงมาเรียกเตะมุมให้กับทางด้านของยักษ์เขียวครับ
ทางด้านโชติกาแล้วก็ ต้นหัว ทางด้านไทยเส้นหัว
เตะมุมจากมุมตัวด้านขวาของยักษ์เขียว
มาแล้วครับทันที น่าจะเป็นทีมนครแดงนะแล้วก็
เก่งวางบอลมาโมงคืนมาเก่งก็ปล่อยออกไปฮะ
ทีมด้วยนะมาไทยสองคนนะทางด้านโชติกา
เป็นบอลทุ่มนะฮะของ
อยู่แล้วนะ อีกลูกนี้
ยักษ์เขียว
ไหลไปที่ตั้งแต่ประตู
เก่งครับทุ่มมาที่เก่งครับ
ด้านในเส้นหัว
คืนเอ็ม ปั๊มลูกนี้เอกถึงบอลครับถ่ายไปด้านซ้ายครับโตโต้ โตโต้ยัดมาตรงกลางครับเอ็มเข้าขวายังยิงไม่ได้ครับข้างหน้ามันแน่นไปฮะเก่งยิงมาที่โอ้โหแม่พยายามจะเปิดยัดให้เอ็มครับ ลูกนี้ก็ค่อนข้างแรงครับเอ็มนี่บังคับทิศทางการโหม่งไม่ได้ครับ ได้ลุ้นเลยฮะจังหวะนี้ครับของยักษ์เขียวครับ
เดี๋ยวที่พ่อเปิดยาวให้เพื่อน
เป็นลูกตั้งเตะครับของเสียวพ่ายครับ
มาที่มาที่หมายเลขสามเข้าตาลูกนี้ยังได้อยู่ หวนหวนหวน ให้เพื่อนมาลูกนี้กับบอลลั่นไป
วางบอลยาวขึ้นมา
บอลด้านโชติกา
เก็บลงแล้วยักษ์เขียวตัดได้ครับเอ็มจะแตะนี้ครับเอฟคืนมา
กาลูกนี้ออกมาด้านขวา
ให้โตโต้ครับคืนมาเอกขึ้นถึงสองกับโตโต้ครับแก้ไขมาสวยยักษ์เขียวครับ
หมายแบบทีเดียวลูกนี้
ยักษ์เขียวเท้าสู่เท้าครับโตโต้คืนมาที่เอ็มครับ
โชติกา
เอ็มนี่ดันเข้าไปมิดฟิลด์ครับตรงกลางครับยืนคู่กับเก่งครับสายโตโต้ครับไปยืนเป็นปีแบ็กฝั่งซ้ายครับแล้วเน่งจะแหวกลูกนี้
เป็นเต้
ไม่ผ่านครับ ยังมีความขยันครับแจ้งมาจะให้เก่ง
ตู้สายยาวมา
แต่เคลียร์ทิ้งขึ้นมาครับเสียวพ่าย
บอกไว้
เก็บลงไม่ได้ครับ
ลูกนี้หมดได้
เขียวเก็บบอลลงได้ฮะอยู่ที่เอกครับ
ที่หลังประตู ออกมาด้านซ้ายที่ทอง
เอ็มจะให้เอฟจะพลิกลูกนี้
ไหลมาลูกนี้โชติกาโมกาไม่ได้
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับของยักษ์เขียวครับ
ได้ครับทางด้านในเส้นหัว โอ้ซ้าย ไม่
แดงครับ ยัดมาแม่ชิงโหม่งลูกนี้ครับกองหลังของเสียวพ่ายครับโหม่งทิ้งออกไปฮะ อยากได้เป็นลูกทุ่มครับของยักษ์เขียว ส่งกันสั้นๆนะครับ
มาลูกนี้เอาลูกตูไม่อยู่
เอ็มครับคือตั้งที่โตโต้ฮะ
ตีบัวก็ตกก้อนนะ
ค่อยๆเซฟสองสนามขึ้นมาโตโต้ครับคืนมาที่เอกครับ
มา ไอ้บัวลูกนี้มาที่อ่ายังไงฮะแม่ ให้ผิดช่องก็จังหวะนี้ออกหลังมาลูกไปทางด้านโพธิกร
ค่อยๆเซตนะฮะยักษ์เขียวครับเอาชัวร์นะฮะเท้าสุดเท้าครับ เก่งจ่ายัดตัดได้ครับเขียวพ่ายแทงเข้ามาตรงกลางครับ
แล้วก็ อีก ลูกตรงลูกซ้าย
ไหลตัดหลังมา
ไปที่ประตู ในต้องอยู่
ปั๊มบอลลูกนี้ครับเอ็มเกียร์ขึ้นมาเอ็มตามมาเก็บกันนะครับจะสวนเร็วยักษ์เขียวไหลมาที่เก่งครับแต่งลูกนี้ครับดึงบอลรอเพื่อนครับ ขวาสนามให้เน่งครับจับหนึ่งจังหวะมองตั้งป้อมเปิดมาให้เอฟเอฟยัดที่เสาแรกลีแม่ลูกประตูครับเซฟครับฉลับออกหลังนะฮะยังไงเป็นเตะบุมครับของยักษ์เขียว
ที่ แล้วขวา
อ่ายักษ์เขียวนี่เริ่มบุกหนักแล้วครับ เตะมุมหลายครั้งจังหวะทั้งสองครับเปิดมาลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูครับรับสบายครับคว้างเร็วไม่ผ่านเน่งครับแม่เน่งนี่ต้อง
ลูกนี้ ผมเพื่อนสองไม่สวย ยังไงตัวอยู่ลูกนี้กับขาหลบ
จากวิงแบ็กฝั่งขวาครับต้องยืน
ซ้ายยิง ติดมือลูกสาประตูหรือเปล่า
วิ่งมาไปทำเกมครับมารับฝั่งซ้ายครับ
โอ้เนี่ยพูดไปทางด้าน
หลุมทุ่มของเซียวฝ้ายครับค่อยๆเซตครับแทงมา
ไม่จ่าย แล้วนี่บุกกันได้เยอะเลย
แม่เพื่อสินให้เป็น
ไม่ได้
ลูกแผ่นบอลครับ
ไปเพื่อนลูกนี้ไม่สวย
เดินเร็วขึ้นมาครับของเสียวพ่ายครับ
แล้วก็ติดของด้านอ้าย
ตัดเข้ามาตรงกลางครับม้วนแทงมาด้านซ้ายครับเสียวพ่าย
แล้วก็ได้ไปเรื่อย เปิดไปลูกนี้ แม่เด็กเตอร์ยังไม่อยู่ครับ
ดังเซตมากันอยู่ครับทางด้านซ้ายของเสียวพ่าย
แม่ไม่ถึงจังหวะนี้ หนีเพื่อนได้ครับตำรวจ
คืนมา เดี๋ยวสั้นอยู่ครับ ค่อยๆเซตหนึ่งสองมาสวยครับ
เอามา
ยังขึ้นไม่ได้ครับตั้งกันใหม่ครับ
แต่ว่าซ้าย ที่จริงก็เอกจิตใจแล้ว
หนึ่งสองมาแหวกเข้าซ้ายยิงลูกนี้แม่ผ่านหน้าประตูออกไปครับ และจะเปลี่ยนตัวทางด้านของยักษ์เขียวครับ เอฟซีน่าจะออกมาพักครับส่งทางด้านของเบสนะฮะลงไปครับ
ใช่ อ่าจังหวะนี้ถูกเรื่องนี้
เปลี่ยนสองตำแหน่งครับเน่งนี้แทนทางด้านของออฟนะฮะ
ว่า เพื่อนลูกนี้แม่
จะปรับเกมมันยังไงครับ
เปิดมาไม่ดียังได้ไปวัว
โตโต้นี่ต้องโยก ไป
ลูกนี้ยังหลงหรือเปล่าแม่
เป็นวิงแบ็กฝั่งขวาครับทางด้านของ
ยังเข้าอยู่จังหวะนี้
ออฟนี่ไปเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับ ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางนี่ใช้เป็น
ว่าที่นี้พยายามทางด้านดีกว่า
เอกนะฮะดันขึ้นมาคู่กับเก่งครับ ศูนย์หน้านี่ดันเอ็มขึ้นมาฮะเอ็มเนี่ยเป็นหน้าเป้าครับ
เตอร์ ออกมาด้านซ้ายเปิดเร็วมา
ดูครับการปรับเกมของยักษ์เขียวชุดนี้ครับ
ลูกนี้เป็น คนหลอกครับเอกหายตัวบัง
เกมจะเป็นยังไงครับ เป็นทางของเบสนะฮะลงไปครับเปิดข้าวฟากมาให้ออฟ
หรือ ตัวทางด้านต้นงวด
ออฟแตะบอลลงถึงเส้นหลังครับหาเหลี่ยมอยู่นะแท็กหนีมาถึงเส้นหลังปั๊มลูกนี้ยังเก็บได้ครับออฟยิงยัดมุมแคบลูกนี้ประตูยังเซฟออกหลังไปครับยังได้เป็นลูกเตะมุมของยักษ์เขียว
โอ้โหไม่ได้ครับ อาได้มา อยู่นี้อ้าว จังหวะพลาดไปแล้วทางด้านต้นงวด เอาเพื่อที่ด้านเทศกา ต้นงวด ยังไงฮะ
เปิดยัดลงมา
ลูกนี้
เก่งครับไหลมาที่
หัวตัวครับขึ้นมาเปิดประตูของด้าน
เบสครับ
ต้นงวดเล่นเร็วครับขวา
น่าจะผ่านครับอยู่ที่กล้องครับ
ต้นงวด
หวังที่บอลนะ
ขวาไปที่ตรงกลางสอง ที่กลับมาทีหมายเลขสาม
ขายตัวบังแล้วเสียบอลเอ็มตัดเข้าด้านใน
ที เสียบา
ยิงที่เสาแรกลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเอ็มนะฮะแหมเป็นศูนย์หน้าครับนี่ครับศูนย์หน้าต้องเล่นแบบนี้ครับ
ได้อยู่ สองที่เปิดซ้าย
มีโอกาสต้องยิงครับ
ซ้ายมาที่ประตู ด้านที่เอก
เปิดมาครับเก็บได้ครับเสียวพ่ายครับ
หาเพื่อน
พลิกบอลครับคืนมา
ที่อาร์ตป้อมอีกคนหนึ่งขวาซ้ายแล้วทางด้านต้นงวด
จ่ายลูกนี้ไม่รู้กันครับ
เพื่อกติกา เอาลูกนี้จ่ายบอลพลาดหมายเลขสี่เข้าซ้ายเราเพื่อสามยิงฉลับแหมเข้ามือหลังประตู หาด้านซ้าย แหมเอาตัวรอดได้ดี กติกาลูกนี้มาที่ตรงกลาง ซ้ายไปหรือเปล่ายังได้อยู่ซ้าย
ออกมาที่เก่งครับเก่งคืนมาที่เอกครับ
แหมลูกนี้ล็อกกลับมา
เอกอะไรให้เบสครับ
ได้ครับทางด้านกติกา โดนขวางครับจังหวะนี้ได้ฟรีคิกครับทางด้านกติกา
เอ็ม พลิกไม่ได้ครับ มาที่เก่งครับ ออฟแต่นี้มาได้ครับออฟ ยังไม่เปิดนะฮะ คืนมาเก่งครับ แต่เก่ง พลิกไม่ได้ครับได้ครับเสียวพ่ายรอเพื่อนขึ้นเติมครับคนเดียวก็ชากไปเองจะจ่ายทะลุลูกนี้ไม่ผ่านเบสครับ
เพื่อเข้ามาทางด้านงวดทีมทีหนึ่ง ออกขวาไป
เบสต้องบอกเพื่อนกระจายออกนะจะได้จ่ายบอลได้ง่ายๆครับ
แล้วก็สนามสองขอบอลด้วยครับ ขอบอลด้วยฮะ ผมจะให้เรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆฮะเรื่อยๆโอเคขอบคุณครับผม
คืนมาตั้งที่เบสนะฮะ โตโต้ครับหนึ่งสองมา เอกให้เอ็ม เอ็มให้เก่ง เก่งรอเพื่อนก็เติมดึงเข้าซ้ายพยายามจะยิงหักข้อครับแหมตรงนี้ครับหักเยอะเกินไปครับไม่ตรงกรอบครับ